ทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราจะได้เรียนรู้ว่าเพื่อนตั้งคำถามว่าอย่างไรเป็นการเรียนรู้ซ้ำแล้วเรียนรู้จากสามจุดคนอ่ะเพราะว่าความรู้มันต้องใช้ได้เวลาจะไปสอนจริงไม่ว่าสอนเรื่องอะไร วันนี้เพื่อนสอนเรื่องความสำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่างไร ถ้ายังตอบไม่ได้ว่าเพื่อนสอนอย่างไรไอ้มีคำถามว่าอย่างไรแสดงว่าเราเกิดประโยชน์น้อยมากเสียดายที่เพื่อนเตรียม ชื่นชมน้องพุทธิตาหนูหนูเตรียม เตรียมไอ้ที่จะเล่านี่ดีนะ อ่า เพราะว่า ครูเข้าใจอยู่ที่ใช้เวลามากในการเตรียมแต่ว่าถ้าเราไม่เตรียมแบบนี้นะแค่เขียนคำแค่น้ำหวานแบบนี้นะ ถ้าพูดง่ายๆไงไงก็คือคนละเกรดแต่นี่ก็เตรียมคำมาตัดรูปครูเข้าใจนะแล้วนักเรียนจะชอบแบบนี้แหละ หนูถ้าหนูไปคุยกับโรงเรียนได้หนูก็สอนเรื่องความสำคัญซึ่งมันมีอยู่ทุกระดับชั้นอยู่แล้วครูว่านะเพราะฉะนั้นจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเด็กๆจะชอบแบบนี้รายการว่าสวมศีรษะแล้วเขียนเฉพาะตัวหนังสือนะ ธรรมดาแต่ครูให้คะแนนนะนะนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เป็นจะสร้างสีสันตอนที่เราไปสอนจริงที่โรงเรียนถ้าเราสอดคล้องแล้วก็คุยกับทางโรงเรียนเนาะอันนี้ชื่นชมเนอะในส่วนนี้หนูเตรียมมาดี เรากว่าจะใช้เวลารายการเขียนมันทำแป๊บเดียวเหล่านี้ต้องตัดนะต้องปริ้นแล้วก็ตัดครูเข้าใจอยู่เนาะในความตั้งใจก็เลยให้เขาสอบอีกครั้งหนึ่งคุยของในส่วนที่เขาเตรียมมา อ่าโอเคนะตกลงช่วยเพื่อนไม่ได้เลยว่าอย่างไรอย่างไรนะ ฮะ อ่าสำคัญอย่างไรนะตั้งใจรีบตอบให้มันเร็วนะเวลาครูถามอะไรช่วยเพื่อนด้วยตอบให้มันเร็วไม่เช่นนั้นเหมือนกับเรายังไม่ได้เรียนรู้ได้แต่ความสนุกอย่างเดียวมันก็ไม่ไม่ได้ประโยชน์มาก เอาไหนดีกว่า ไหนดีกว่ามีไหม อ่า นะไอ้นี้ต้องคิดโจทย์มาจากบ้านเนาะว่าไหนดีกว่านี่ถ้าตรงกับเรื่องของเรานี่มันเหมือนกับการตั้งตอบโจทย์ปัญหาเดี๋ยวว่าต้องทำให้ได้ โอเคเนาะงั้นครูให้ไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า คะแนน เมื่อก่อนครูให้ ศูนย์จุดห้า นี่เพิ่มเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วเนาะอ่าเสริมแรงหนึ่งคะแนนอธิบายสองคะแนน สื่อ หนึ่งจุดห้า คะแนน เล่าเรื่องกับบทบาทสมมติอันนี้เล่าเรื่องได้สองคะแนนเนาะถึงแม้จะดูเอกสารบ้างแต่เรื่องเขาก็ทำน้ำเสียงที่น่าสนใจอยู่แต่คนอื่นๆนะหลังๆมีตัวอย่างที่ดีแล้วถ้าทำไม่ดีกว่าพุทธิตาเนี่ยครูพิจารณาแล้ว แต่ถ้าบอกเรายังไม่เคยมีตัวอย่างนี้ได้แบบพุทธิตาเป็นคนแรกก็จะอยู่มันมันไม่ได้เห็นอะไรมากนะเขาก็ตั้งใจดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเล่าเรื่องด้วยสองคะแนนถึงแม้จะดูเอกสารบ้างนะครับบทบาทสมมติหนึ่งคะแนนสอดแทรกคุณธรรมหนึ่งคะแนนเกมกระดานน้องก็ยังเหมือนเดิมอยากให้พวกเราวาดรูปประกอบด้วยได้ศูนย์จุดห้าคะแนนเนาะ แล้ว ก็วาจาท่าทางหนึ่งคะแนน นะครับ นี่ที่จริงที่หายไปแค่ประมาณ หนึ่งคะแนน จากเกณฑ์ทั้งหมดสิบ สิบทักษะหายไปแค่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ได้ นี่ถ้า ร้องเพลงสักสองสามวรรค นะได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนจะได้เต็มส่วนใหญ่ นะ จะได้เต็ม แค่เอาอะไรนะ นะมันคนละอย่างจาก เพลงนี้ครูจะให้คะแนนหนูตอนเทอมหลังเป็นเพลงแต่คราวนี้ แค่ร้องเพลงอ่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองได้แล้วสุดยอดคะแนนเพราะมันเป็นวันสำคัญเอ้า ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันอะไรบ้าง เออเขาก็ พระจันทร์เป็นยังไง พอถามว่าพระจันทร์เป็นไงเต็มดวงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองได้ไปแล้วศูนย์จุดห้าคะแนน เดี๋ยวไปตรง ตรงกับคำว่าไหวตรงกับคำว่า อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย สอดแทรกชีวิตจริงเช่นถ้าไม่ใช่วันพระหรือวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาวันสำคัญ ที่สำคัญของ อะไรนะ ของโลกหรือว่าที่เรานิยมกันมีวันอะไรบ้าง วันอะไรที่เราจำได้บ้างเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์วันอะไร อ้าว ถ้าเกี่ยวกับความรัก วาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ศูนย์จุดห้า คะแนนโอ้มัน เนี่ยแค่สองวรรคได้ไปแล้ว ศูนย์จุดห้า ส่วนใหญ่ก็จะได้เต็มเพราะว่าเราเตรียมเพลงมา แล้วไม่ใช่ร้องเต็มเพลงนะร้องสองสามวรรค ได้แล้วเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เสียดายแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนแรกคนอื่นๆก็ลองดูแต่ต้องเตรียมมาจากบ้านนะถ้าไม่เตรียมมาจากบ้านมาที่ตรงนี้เราอาจจะยังยังไม่เชี่ยวชาญพอ หรือไม่ก็ อ่า เรื่องชุดอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะเตรียมมาคงไม่รู้แล้วแต่เหมือนกันแค่เราเอาอะไรมาพันบางครั้งนะทำผ้าสบายเฉียงสมมติว่าหนูนะวันพระพระคนแก่นะเอาสบายเฉียงคนแก่ทำไงลูกแต่งสบาย เอาผ้ามาพาดนะมีทางอีสานจะเยอะ แล้วก็ หิ้วปิ่นโต หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถือมาอันนี้เป็นความที่ว่าเราสามารถหาได้ไหมคุณเข้าใจอยู่เอากล่องพลาสติกก็ยังได้นะหิ้วมา เราแต่งกายเหมือนจะไปวัดในตอนแรก แสดงบทบาทสมมติเองนะคล้ายๆแบบนั้นได้ไปแล้วหนึ่งคะแนน เนาะนี่คือว่าเป็นข้อคิดว่าคนหลังๆก็เตรียมการบางครั้งเนี่ยรู้ว่าจริงๆถ้าเราเตรียมดีๆนะ อย่างไรก็ได้เต็มถึงแม้เราไม่ได้วาดรูปที่กระดานนะ ถึงแม้เราไม่มีสื่อของจริงยังไงก็ได้เต็มเพราะว่าคะแนนตรงนู้นทั้งสองคะแนนหรือว่าที่เราขาดหายไปยังไงก็ได้เต็มนะโอเคนะก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้น ลบที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คะแนนถ้าเทียบทั้งหมดนะเดี๋ยวครูก็ให้คะแนนเต็มมีอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบคะแนนลบไปเวลามันครูคิดง่ายแล้วก็จะขาดไปส่วนเขียนกระดานเนาะ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งจุดสองห้า คะแนน อ่าลบหนึ่งเอาตบปรบมือเป็นกำลังใจด้วยอีกทีหนึ่งนะถือว่าคะแนนสูงนะเพราะปกติเท่ากับบางเอกนี่แล้วแต่เอกเนาะเอกวิทย์นี่ก็จะได้เยอะเอกคณิตก็ยังตอบโจทย์เรื่องเล่าเรื่องยังไม่ดีเอกนี่เล่าเพื่อไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์หรอกเอาเป็นตัวอย่างเอกภาษาไทยก็ยังทำ สู้พุทธิตาที่ที่ครบสูตรไม่ได้นะเตรียมมาครบแต่ว่าถ้าตอนแรกเราให้กระชับนะเราไม่จำเป็นต้องถาม หลายๆภาพเข้าใจอยู่นะอยากให้ครบแต่ว่าเวลานี้แสดงให้เห็นว่าเรามีภาพเรามีวันสำคัญแต่ถ้าแสดงฉบับย่อเราไม่ต้องเตรียมหลายภาพครูอนุญาตนะว่าไม่ครูจะไม่นับตรงนั้นนับว่ามีภาพแล้วครูอ่าครบทุกวันแล้วนะลูกนะตัดย่อแบบนี้เลยนะเอาวันสำคัญมีอะไรบ้างคือว่าอะไรลูกวันโอ้ยมีหลายวันแต่วันนี้เวลาจำกัดครบทุกภาพแล้วนะลูกนะหลายวันแล้วนะลูกตัดเหมือนสมมติว่าผ่านไปแล้วก็ได้ไม่แต่ถามไม่นะต้องใช้ฉบับย่อไม่ใช่นั้นแล้วโอกาสที่เราจะได้สอบสอบน้อยโอเคนะพร้อมไหมครับพี่ อ่ะโอเคได้จุดใหม่แล้วก็ถ่ายตอนช่วยมา